ข้าพเจ้าขอกราบนมัสการคุณพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ขอกราบคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทุกท่าน และขอกราบสวัสดี อนุโมทนาบุญ กับกัลยาณมิตรทุกท่าน คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่าน พลังธรรมะ สวัสดีครับ นอนฟังธรรมจนหลับไปในคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง พระพุทธศาสนาให้อะไรแก่โลกบ้าง บรรยายโดยท่านนาวาเอกประยง สุวรรณบุปผา ณ สถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดธรรมมงคล จังหวัดกรุงเทพมหานคร เชิญรับฟังได้เลยครับ ท่านสาธุชนที่เคารพครับ ก่อนที่เราจะทราบว่าพระพุทธศาสนาให้อะไรแก่โลกบ้าง เราต้องทราบถึงพระพุทธกิจก่อนว่า ในวันวันหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงบำเพ็ญพระพุทธกิจอะไรบ้าง ในอัฏฐกาถาสุมังคลวิสาลินีกล่าวว่า ในวันวันหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงจัดแบ่งเวลาบำเพ็ญพระพุทธกิจออกเป็น5เวลาคือ เวลายามหนึ่งคือเวลาเช้า เสด็จออกบิณฑบาต เวลาเย็น ทรงแสดงธรรม เวลาย่ำค่ำ ประทานโอวาทแก่พระภิกษุ เวลาเที่ยงคืน ทรงพยากรณ์ปัญหาแก่เทวดา และเวลาย่ำรุ่ง ทรงทอดพระเนตรดูสัตว์โลก ผู้ควรตรัสรู้และไม่ควรตรัสรู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระมุนีผู้ประเสริฐนี้ ย่อมกระทำกิจ5ประการเหล่านี้ให้หมดจด ท่านสาธุชนที่เคารพครับ พระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นในโลก เมื่อก่อนพุทธศักราช 2,500 ปีล่วงมาแล้ว หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว และเมื่อทรงมีพระพุทธสาวกเพียง 60 รูปเท่านั้น พระองค์ได้ทรงส่งออกไปเผยแผ่พระธรรมคำสอน โดยทรงตรัสสั่งให้ไปในทิศทางต่างๆกัน เพียงหนึ่งรูป อย่าไปซ้อนกันสองรูป ส่วนพระองค์เองจะเสด็จไปแสดงธรรมณตำบลอุรุเวลา เสนานิคม โดยพระองค์ตรัสให้โอวาทว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงจาริกไป เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก เพื่อความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โรค เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อย่าไปทางเดียวกันสองรูป ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงแสดงธรรมที่งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในเบื้องปลาย จงประกาศพรหมจรรย์ อันเป็นบริบูรณ์ บริสุทธิ์ ทั้งอรรถะและพยัญชนะโดยส่วนเดียว ตามพระพุทธวจนะนี้จักเห็นได้ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นโดยมีพระพุทธประสงค์จะทรงชี้ ทางบรรเทาทุกข์ ชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนิพพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย ให้แก่ชาวโลกทั่วไปนั่นเอง ท่านสาธุชนที่เคารพครับ พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีมากมายหลากหลายถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ บรรจุอยู่ในพระไตรปิฎกถึง 45 เล่ม แบ่งเป็นพระวินัยปิฎก 8 เล่ม เล่ม 1 ถึงเล่ม 8 พระสุตตันตปิฎก 25 เล่ม เล่ม 9 ถึงเล่ม 33 และพระอภิธรรมปิฎก 12 เล่ม เล่ม 34 ถึงเล่ม 45 พระธรรมคำสอนมีทั้งระดับโลกิยะ คือระดับโลก และระดับโลกุตระ คือระดับเหนือโลก หรือพ้นโลก เมื่อกล่าวโดยรวมแล้ว ตามพระโอวาทที่ตรัสแก่พระภิกษุถึง 60 รูป ตอนส่งไปประกาศพุทธศาสนาครั้งแรก มีความว่า เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก เพื่อความสุขของชนหมู่มาก และเพื่ออนุเคราะห์โลก ในพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกเล่ม 30 พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงประโยชน์ 3 คือ 1. ประโยชน์ปัจจุบันในชาตินี้ 2. ประโยชน์ในอนาคต นั่นคือ ประโยชน์เบื้องหน้า ประโยชน์ในชาติหน้า และ 3. ประโยชน์สูงสุด หรือจุดหมายสูงสุดนั่นคือพระนิพพาน ประโยชน์ใน 1 และ 2 นั้น จัดเป็นโลกิยประโยชน์ ส่วนประโยชน์ในข้อที่ 3 จัดเป็นโลกุตตระประโยชน์ คือประโยชน์เหนือโลก หรือประโยชน์พ้นโลก หัวข้อเรื่องของกระผมชื่อว่า พระพุทธศาสนาให้อะไรแก่โลกบ้าง คำตอบก็ได้ว่า พระพุทธศาสนาให้ประโยชน์ทั้ง 3 ดังเรียนมาให้ทราบแก่ชาวโลกครับ กระผมขอแจกแจงประโยชน์ทั้ง 3 ที่พระพุทธศาสนาให้แก่ชาวโลกเป็นขั้นๆไปดังนี้ ประโยชน์ปัจจุบันหรือประโยชน์ในชาตินี้ เรียกว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ ประโยชน์ในอนาคต หรือประโยชน์ในภายภาคหน้า เรียกว่า สัมปรายิกัตถประโยชน์ และประโยชน์อย่างยิ่ง คือประโยชน์สูงสุดได้แก่พระนิพพาน เรียกว่า ปรมัตถประโยชน์ พระพุทธศาสนาให้อะไรแก่โลกบ้าง คำว่าโลกในที่นี้ได้แก่ มนุษยโลก สัตว์โลก มนุษย์ก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง แต่เป็นสัตว์ชั้นสูง นั่นคือ มีใจสูง มีคุณธรรมสูงกว่าสัตว์โลกทั่วๆไป กระผมขอขยายความสิ่งที่พระพุทธศาสนาให้แก่โลก คือประโยชน์ทั้งสามนั้น ข้อ 1 ประโยชน์ในปัจจุบันที่เรียกว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือพระพุทธศาสนาสอนให้ ข้อ 1.1 มีความขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติหน้าที่ การงาน ประกอบอาชีพโดยสุจริต ท่านเรียกว่า อุตตฐานะสัมปทา ใช้อักษรย่อว่า อุ 1.2 ถึงพร้อมด้วยการรักษา คุ้มครอง โภคทรัพย์ และผลงานของตนที่ทำมาด้วยความขยันหมั่นเพียร ท่านเรียกว่า อารักขสัมปทา ใช้อักษรย่อว่า อา 1.3 คบคนดีเป็นมิตร คือผู้มีจาคะ คือมีการบริจาคและมีปัญญา ท่านเรียกว่า กัลยาณมิตตตา ใช้อักษรย่อว่า กะ 1.4 เลี้ยงชีวิตด้วยความเหมาะสม ไม่ฝืดเคืองหรือไม่ฟูมฟายจนเกินไป มีรายได้เหนือรายจ่าย และมีประหยัดเก็บออม ท่านเรียกว่า สมชีวิตา ใช้อักษรย่อว่า สะ บทคาถาที่ว่า อุอากะสะ นี้ท่านกล่าวว่าเป็นคาถาหัวใจเศรษฐี ผู้ใดหรือใครก็ตาม ปฏิบัติได้ตามพระคาถานี้ ไม่มียาก ไม่มีจน คือเป็นคาถาป้องกันความยากจนนั่นเอง ข้อ 2 ประโยชน์ในอนาคตที่เรียกว่า สัมปรายิกัตถประโยชน์ อันได้แก่ 2.1 ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาสัมปทา ย่อว่า สะ 2.2 ถึงพร้อมด้วยศีล ศีละสัมปทา ย่อว่า สี 2.3 ถึงพร้อมด้วยการเสียสละ จาคะสัมปทา ย่อว่า จา 2.4 ถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาสัมปทา ย่อว่า ปะ พระพุทธศาสนามีหลักว่า มีศรัทธาที่ไหน ให้มีปัญญากำกับณที่นั่น คือให้เชื่อด้วยการใช้ปัญญา ประโยชน์ในอนาคตนี้มีคาถาว่า สสีจาปะ เป็นคาถามงคล ให้ประสบกับความสำเร็จสมกับความมุ่งหมายในอนาคต แต่อย่าเพียงนั่งหลับตาภาวนานะครับ ต้องลงมือปฏิบัติ ต้องลงมือกระทำด้วย และ 3 ประโยชน์อย่างยิ่งหรือสูงสุด ได้แก่ ปรมัตถประโยชน์ คือพระนิพพาน คำว่าพระนิพพานหมายถึงการดับกิเลสและกองทุกข์ เป็นโลกุตตรธรรม และเป็นจุดหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา ซึ่งภาวะแห่งนิพพานหรือนิพพานะธาตุนั้นมีอยู่ด้วยกัน 2 ได้แก่ ข้อ 1 สอุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสเบญจขันธ์เหลือ คือการยังมีชีวิตอยู่ และ 2 อนุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสไม่มีเบญจขันธ์เหลือ คือดับทั้งกิเลสและดับทั้งขันธ์ คือสังขารร่างกายดับตามไปด้วย เรียกว่าขันธนิพพาน หรือขันธปรินิพพาน ท่านสาธุชนที่เคารพครับ พระพุทธศาสนานั้น นอกจากจะให้ประโยชน์ทั้ง3แก่โลก หรือแก่ชาวโลกทั้ง3ประโยชน์แล้ว สำหรับพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองนั้น พระองค์ยังทรงบำเพ็ญประโยชน์ที่เรียกว่า พุทธจริยาอีก3ประการ นั่นคือ 1. พระพุทธจริยาเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลก 2. พระพุทธจริยาเพื่อประโยชน์แก่พระญาติตามฐานะ และ 3. พระพุทธจริยาที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์ตามหน้าที่ของสัมมาสัมพุทธเจ้า โลกัตถจริยา คือพระจริยาแรก มาในพระไตรปิฎกเล่ม 30 และเล่ม 31 พระพุทธจริยาหลังมาในอัฏฐกาถา ท่านสาธุชนที่เคารพครับ ในตอนต้นของการบรรยายวันนี้ กระผมได้เรียนว่า พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่หากเมื่อย่อหรือประมวลลงเป็นหลักใหญ่แล้ว ก็ได้เป็น3คือ 1. การไม่ทำบาปทั้งปวง 2. การทำกุศลให้ถึงพร้อม และ 3. การทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ ซึ่งหัวใจของพระพุทธศาสนานี้เอง ก็อนุโลมเท่ากับการใช้ศีล สมาธิ และปัญญา และทั้งสามนี้ก็เท่ากับไตรสิกขา คือการศึกษาในพระพุทธศาสนา อันได้แก่ บุญกิริยาในวัตถุสาม ข้อสุดท้ายคือ บุญที่ทำด้วยการเจริญภาวนา ได้แก่ การฝึกอบรมจิตใจ ซึ่งข้อเจริญภาวนานี้เอง เป็นข้อที่สำคัญมาก เพราะธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจชั่วแล้ว พูดก็ตาม ทำก็ตาม ก็จะชั่ว เพราะความชั่วนั้น ทุกข์ย่อมติดตามผู้นั้นไป ดุจล้อตามรอยเท้าโค ผู้นำแอกไปอยู่ฉะนั้น ซึ่งข้อนี้เองเป็นในแห่งพระพุทธภาษิตนะครับ การเจริญภาวนาก็เท่ากับการเจริญจิตภาวนานั่นเองครับ การเจริญจิตภาวนาเป็นการอบรมจิต ควบคุมจิต รักษาจิต คุ้มครองจิต เมื่อควบคุมจิตได้แล้ว จิตนั้นย่อมนำสุขมาให้ เมื่อทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์แล้ว จิตก็ย่อมเป็นวิมุตติ หลุดพ้นจากกิเลส เป็นจิตปราศจากซึ่งกิเลส ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร ขอได้โปรดศึกษาถึงพระอริยะทั้งหลายเป็นแบบอย่างเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นต้น เมื่อพระองค์บำเพ็ญเพียรทางจิต จนจิตวิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงแล้ว จิตของพระองค์ย่อมใสบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสมัวหมอง ท่านสาธุชนที่เคารพครับ พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญแก่จิตนี้ไว้เป็นพิเศษเช่น มีพุทธภาษิตที่กล่าวว่า พระธรรมทั้งหลายมีจิตใจเป็นหัวหน้า มีจิตใจเป็นใหญ่ ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าบุคคลมีจิตใจที่ผ่องใสแล้ว พูดก็ตาม ทำก็ตาม ก็ย่อมผ่องใส เพราะความผ่องใสนั้น สุขย่อมตามผู้นั้นไป ดุจเงาตามตนไปฉะนั้น กระผมขอกลับมาถึงเรื่อง ความสำคัญของจิตอีกสักหน่อย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยตรัสสอนพระเมฆิยะไว้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมทำจิตที่ดิ้นรน กวัดแกว่งที่รักษาได้โดยยาก ห้ามได้โดยยาก ให้ตรงได้ เหมือนช่างศร ดัดลูกศรให้ตรงได้ฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนพระภิกษุรูปหนึ่งที่ยังเป็นปุถุชนที่เกรงว่า จะหักห้ามใจตนไม่ได้ ที่ตนได้รับการอุปัฏฐากจากมหาอุบาสิกา มาติกามาตา โดยทรงสอนให้ระวังรักษาจิต ว่า ความฝึกจิตที่ข่มได้ยาก ที่เบา มีปกติตกไปตามความใคร่ ในอารมณ์อันใดอันหนึ่ง เป็นคุณให้ประโยชน์สำเร็จ จิตอันฝึกแล้วจะนำความสุขมาให้ การรักษาจิตเพียงอย่างเดียวนั้น ก็ไม่ต้องรักษาสิ่งอื่นมากมาย โดยพระองค์ได้ตรัสสอนท่านอุกันทิตาภิกษุ ผู้ประสงค์อยากจะสึก เมื่อได้ฟังคำสอนของพระอาจารย์กล่าวธรรม พระอุปัชฌาย์กล่าววินัยว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำ มีความหนักใจ เห็นว่าธรรมวินัยมีมากมาย ปฏิบัติไม่ไหว จึงจะขอลาสึก พระอุปัชฌาย์อาจารย์จึงพาไปเฝ้าพระศาสดา ทูลความให้ทรงทราบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามภิกษุรูปนั้นแล้ว พระศาสดาตรัสสอนว่า ถ้าอย่างนั้น เธอรักษาแต่สิ่งเดียวแล้ว ไม่ต้องรักษาสิ่งอื่นอีกมากมาย จะได้หรือไม่ เธอทูลรับว่าได้ พระองค์จึงตรัสสอนให้รักษาจิต โดยตรัสเป็นคาถาว่า ผู้มีปัญญาควรรักษาจิตที่เห็นได้แสนยาก ที่ละเอียดนัก มีปกติตกไปตามความใคร่ ในอารมณ์อันใดอันหนึ่ง จิตอันรักษาแล้ว นำความสุขมาให้ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาจิต ระวังจิตนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนภิกษุด้วยพระคาถาต่างๆไว้มากมาย เช่น ทรงสอนพระสังฆรักขิตเถระ ที่ได้นำผ้าจำนำพรรษามา2ผืน จึงนำถวายพระอุปัชฌาย์ผืนหนึ่ง แต่พระอุปัชฌาย์ท่านไม่รับ ท่านพระลักขิตเถระเสียใจ คิดว่าพระเถระนี้ท่านเป็นทั้งลุง เป็นทั้งอุปัชฌาย์ เมื่อท่านไม่รับ ไม่นับถือ เราจะบวชไปทำไม สึกเสียดีกว่า เมื่อสึกแล้ว เราจะเอาผ้านี้ไปขาย ซื้อนางแพะมาเลี้ยง เอาลูกแพะไปขาย มีเงินแล้ว จะหาภรรยาสักคนหนึ่ง เมื่อมีบุตรแล้ว เราจะตั้งชื่อให้เหมือนพระเถระ แล้วจะพาบุตรภรรยาไปหาท่าน เมื่อภรรยาไม่สามารถพาบุตรไปได้ ก็จะวางบุตรไว้ที่ทางเกวียน ล้อเกวียนก็จะทับเอาบุตรเข้า เราก็จะเอาประตักตีหลังภรรยา ขณะนั้นพระสังฆรักขิตะกำลังนั่งพัดให้พระเถระอยู่ จึงเอาพัดตีศีรษะของพระเถระเข้า พระเถระคิดว่าอะไรกันนี่ จึงทราบแล้วกล่าวว่า เธอจะตีมาตุคามไม่ได้ จึงมาตีเราเข้า ภิกษุนั้นตกใจจะหนี ภิกษุอื่นจึงช่วยกันจับไว้ แล้วพาไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านได้ทรงทราบความจริง จึงทรงสอนว่า ชนทั้งหลายจะระวังจิต ซึ่งไปรับอารมณ์ในที่ไกล เที่ยวไปดวงเดียว ไม่มีสรีระรูปร่าง มีคูหาคือกาย เป็นที่อาศัย ชนทั้งหลายนั้นจากพ้นจากเครื่องผูก คือมาร ท่านสาธุชนที่เคารพครับ เรื่องจิตนี้สำคัญมากจริงๆ ท่านผู้ใดหรือใครก็ตาม เมื่อรักษาจิตได้ ก็เท่ากับรักษาสิ่งอื่นๆได้ เช่น กายและวาจาได้ด้วย สุดท้ายแล้ว ทั้งหลายทั้งปวงที่กระผมนำเรียนมา คือคำตอบว่า พระพุทธศาสนาให้อะไรแก่โลกบ้าง กระผมขอส่งความปรารถนาดีมายังท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งปวง ขอให้พ้นทุกข์ พ้นภัย พ้นโรคด้วยกันทุกท่านทุกคนครับ และทั้งหมดนี้เองคือเรื่องพระพุทธศาสนาให้อะไรแก่โลกบ้าง ผู้อ่านต้องขอกราบขอบพระคุณ นาวาเอกประยง สุวรรณบุปผา บรรยายณสถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดธรรมมงคล จังหวัดกรุงเทพมหานคร มาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับในคืนนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับฟังธรรมะดีๆไปแล้ว จะมีสติในการดำเนินชีวิต และทราบว่าจริงๆแล้ว พระพุทธศาสนาให้อะไรแก่เราบ้าง หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขและพบเจอแต่สิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นอนฟังธรรมจนหลับไปในคืนนี้ ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ พลังธรรมะ สวัสดีครับ